คือคร,รออคั้งแบบนี้นะคะตอนนี้จันอยู่ที่ไบเทคบางนาค่ะกับงานฉลองครบรอบ10ปีของ Joy Toy Corporation จำกัดค่ะซึ่งงานในวันนี้นะคะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะมีบูธพันธมิตรกว่า48รายนะคะรวมไปถึงร้าน Joy Shop ร้านขายตรงสะดวกซื้อให้คุณได้ช็อปกันอย่างจุใจเลยทีเดียวค่ะบรรยากาศของงานจะน่าสนใจแค่ไหนนะคะไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ทีเดียวค่ะอยากให้เล่าถึงบรรยากาศของงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะครับตหรับรบรยากาศในวันนี้นะครับก็เป็นการจัดมอบรางวัลตรอบผู้ที่ผระสบผลนะครับในรอบปีที่ผ่านมามีจํานวนสัก300กว่าท่านนะฮะแต่เนื้อสิเงินใดก็คือเป็นความภูมิใจที่ ทําให้ผู้ที่มาร่วมงานในราาับทราบก็คือว่าความสําเร็จที่ยิ่งใหญ่นี้เนี่ยเกิดขึ้นในอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเรื่องของแนวทางเรื่องของหลักวิธีคิดของการตลาดที่เราคิดแบบใหม่นะก็สามารถทําให้ผู้สำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีแล้วก็แนวโน้มเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดขายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ก็คือมีผู้ที่สําเร็จจริง จากอาชีพในตลอด10ปีเนี่ยนะครับก็มีผู้สาเร็จมากมายในหลากหลายทุกอาชีพที่เข้ามาสู่อาชีพนี้เราก็จะมีการแสดงของนักร้องนะแล้วก็มีจับรางวัลมูลค่าประมาณ3าล้านกว่าบาทแต่หลกัลกหลักๆนี่นะครับก็คือแจกรถอยู่2คัน<ฆ>รถยนต์กระบะ1คันแล้วก็เป็น t o โย t a าเก๋งนะคัมรี่อีกหคันนะครับที่แจกให้สำหรับสมาชิก ในหนึ่งปีนะครับที่ทําธุรกิจกับเรา<ม><อ>ก็จับรางวัลว่าสมาชิกคนไหนจะได้รางวัลก็ไปเลืนกอีกทีหนึ่งตอนท้ายนะครับเรียกได้ว่าโอกาสและการประสบความสำเร็จน,นี้อยู่ใกล้แค่เอื้อมเลยงทีเดียวและในอนาคตลคะดรคะบริษัทจอยแอนคอยนะคะมีแผนที่จะมีอะไรที่จะมานําเสนอกับผู้บริโภคอีกบ้างคะก็ในระยะเวลาใกล้นะครับอีกจากนี้ไป สัก2-3ปีท่านจะเห็นภาพของจอยกอยนะครับเด่นชัดขึ้นตรงที่ว่าเป็นขายตรงโมเดิร์นเทรดต้องบอกเจ้าแรกของเมืองไทยเพราะว่าแนวความคิดนี้เนี่ยนะยังไม่เคยมีใครทําในโลกนี้ต้องบอกนี้แต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยก็คือการเอาเรื่องของค้าปริค้าส่งและขายตรงมารวมกันเป็นโมเดิร์นเทรดที่ลักษณะให้เห็นภาพเหมือนกับว่า นี่คือการขายที่ไม่ต่างอะไรกับห้างสรรพสินค้าเรต้องคอยติดตามกันนะคะจะรับห้างโมเดิร์นเทรขายตรงแห่งแรกในเมืองไทยค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณดเอร์สมชายหัตชริลห้าเป็นอย่างสูงนะคะขอบพระคุณค่ะและนี่คือจอยแอนคอยโอกาสที่มีไม่รู้จบนะคะงานฉลองความสำเร็จที่เกิดขึ้นด้วยความเรื่องมือของทุกฝ่ายอย่างแท้จริงค่ะและเรียกได้ว,ว่าเป็นการเปิดทัศนคติใหม่ๆให้กับวงการเลยทีเดียวนะคะวันนี้จันต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ